ครับ ต่อไปอนาคตข้างหน้านะครับ <coughs> สำหรับใครที่มาอบรมกับผมนะครับ ผมจะให้ หนังสือซักซ้อมฟรีและผมก็ให้อยู่แล้ว ซึ่งอันที่จริงผมให้แจกเป็นไฟล์และเป็นปีผมสรุปทำเป็นปีๆไว้นะครับและณปัจจุบันก็มีหลายคนได้เอาไปแจกไปเผยแพร่ต่อก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ซึ่งถือว่าเราเป็นประโยชน์ ให้กับ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นทุกท่านนะครับไม่ต้องไปเที่ยวซื้อเวลาไปอบรมแล้วก็มี วิทยากรนะครับไปทำขายอย่างเงี้ยนะครับผมถือว่ามันเอาเปรียบ พี่น้องท้องถิ่นเรามากเกินไปนะครับ ซึ่งทุกครั้งผมก็แจกให้กับพี่น้องเราทุกคนนะครับซึ่งไม่ว่าจะเคยอบรมกับผมหรือไม่เคยอบรมกับผมผมก็ให้หมดนะครับแต่อันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญว่า ถ้าต่อไปข้างหน้าถ้าใครไปอบรมกับผมผมจะให้เป็นไฟล์ที่สามารถไปสืบค้นได้ โดยเฉพาะเวลาผมแจก หนังสือซักซ้อมหนังสือหารือออกไปเนี่ย บางครั้งเราจะมีปัญหาในเรื่องของการไปสืบค้น งั้นณปัจจุบันผมก็เลยทำมาเป็นไฟล์ไว้ให้นะครับอย่างเงี้ยครับ พร้อมกับตัวเลขที่หนังสือลงวันที่และผมนะครับชื่อเรื่องสรุปเนื้อหาผมจะสรุปไว้คร่าวๆ และผมก็เอา keyword คำมาทำให้อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับนี่คือ keyword คำที่ผมจะให้คุณค้นได้นะครับ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับท่านเวลาท่านจะไปอยากจะรู้เรื่องอะไรท่านก็สามารถจะมาค้นได้ ซึ่งท่านก็มาค้นแต่ละปีแต่ละปีที่ผมทำไว้ให้ได้ทุกปีทั้งหมดเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ และเป็นประโยชน์มากกว่านั้นอีกครับเมื่อท่านอยากจะค้นแล้วนะครับสมมุตินะครับ พอท่านได้ไฟล์ผมไปตรงนี้นะครับ แล้วท่านก็อยากจะค้นอีกนะครับพอได้เปิดไฟล์ขึ้นมาเนี่ยอยากจะค้นเพื่อจะเปิดหนังสือสั่งการออกมาถูกไหมครับท่านก็มาค้นเอา นี่ผมสมมติสักเรื่องเนาะสมมติว่าผมค้นคำว่าการอุทธรณ์เนาะ แล้วผมค้นทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับนี่คือหนังสือก็ขึ้นมาไม่รู้กี่ฉบับที่เกี่ยวกับเรื่องอุทธรณ์สำหรับปี 60 ท่านถูกไหมครับ ถ้าท่านอ่านแล้วก็ไปค้นในปี 61 62 63 ไล่ไปเรื่อยก็สามารถอ่านดูได้พอท่านเจอแล้วเห็นไหมครับนี่ครับพอท่านเจอแล้วนะครับ ท่านก็เห็นแล้วว่าตอนนี้ระบบมันก็จับให้คำว่าอุทธรณ์ก็คือหนังสือฉบับนี้ถูกไหมครับ ก็คือการเสนอเพียงรายเดียวที่ผมทำ keyword คำไว้ก็ไม่ต้องรออุทธรณ์ นั้นท่านก็สามารถมาเปิดอ่านดูได้นะครับโดยเฉพาะแค่เอาเมาส์ไปคลิกขึ้น แล้วหนังสือสั่งการก็เกิดขึ้น นี่คือผมจะทำให้พี่น้องพัสดุท้องถิ่นของเราจะได้เป็นประโยชน์ เวลาไปคุณจะไปอบรมกับผม แล้วผมจะให้แล้วก็ไม่ต้องไปวุ่นวาย แล้วค้นก็ง่าย ไม่ต้องมาถือ เอกสารเป็นรูปเล่มให้หนักทีนี้นะครับ แค่เอาแฟลชไดรฟ์อันเดียวก็คุณถือว่าครอบจักรวาลเลยครับ นี่คือจะเป็นประโยชน์และผมจะแจก ผมจะทำเสร็จเร็วๆเนี้ยครับ ใกล้เสร็จแล้ว แล้วผมจะแจกให้ท่านเร็วๆนี้นะครับสำหรับคนที่เคยไป อบรมกับผมนะครับ แล้วผมจะให้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ